สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เกม Minecraft อ่านถูกแล้วใช่ไหม ช่างเหอะ ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่ไม่รู้ว่ามันมืดหรือมันสว่างหรือมันเช้าแล้ว ก็ต่อจากตอนที่แล้วผมจะทำการขุดเหมือง แป๊บหนึ่ง ขอไปดูก่อน นี่คือฟาร์มอ้อยของผม เสียดายขาดแรงงานทาส ฟาร์มอ้อยผมเอง ตรงนี้เลย เก็บกวด เก็บครับ เอาไปทำเป็นกระดาษแล้วขายให้กับวินิเจอร์ โอเคเรียบร้อยแล้ว เอาละมาต่อดีกว่าผมบอกว่าจะไปฟาร์ม จะทำการขุดเหมืองเนาะ และสิ่งสำคัญในการขุดเหมืองก็คือ Axe Pickaxe หรือจอบขุดนั่นแหละ สิ่งสำคัญสำหรับการคราฟเจาะขุดก็คือพวกไม้เนี่ยไม้เป็นสิ่งสำคัญครับสำคัญสำหรับทุกๆอย่างในการคราฟพวกอุปกรณ์ใช้เครื่องใช้พวกดาบพวกอะไร จริงก็ฟาร์มไม่น่าหมดหรอก ป่าโคตรใหญ่ 2-3 ต้นก็น่าจะได้แล้วมั้ง เอาล่ะผมจะมาทำการฟาร์ม ไม้ดีกว่า คำแนะนำสำหรับการตัดต้นไม้ก็คือตัดจากบนลงล่าง คุณไม่อยากเห็นต้นไม้ลอยได้หรอก จริงไหม โอเคครับหาวิธีปีนขึ้นไปครับ ไม่ว่าจะใช้หินใช้อะไรก็ได้หรือไม่ก็ถางใบไม้เหยียบใบไม้ขึ้นไป ผมแนะนำครับต้องตัด ให้มันเจริญหูเจริญตาเพราะน่ารำคาญมากเห็นใบไม้บินเห็นต้นไม้ลอยได้มันน่ารำคาญนะโอเคเรามาถึงยอดละ ทีนี้ก็ถางให้หมด ต้นสุดท้ายแล้วกว่าจะเสร็จ ต้องเคลียร์หินดิ ที่ผมยืนขึ้นมาสรุปคือผมตัดได้3ต้น โคตรเหนื่อย แค่นี้มันก็พอแล้วมั้ง ดับเบิลขวาน สับเข้าไปครับก่อนไหนจะพัง โอ้ยเมื่อยมือพอแล้วกูไปแล้วพอแล้วเอ้ยต้นสุดท้ายขอซับ Wood Axe อ้าว สุดท้ายแล้ววะ ตอนนี้กูพอเลยกูเหนื่อยมาก อะไรนักหนาวะ มันมีเลื่อยหรือไง ฮะ อยากเศษเลื่อยได้ ใบไม้ลอยได้ต้องเคลียร์ให้หมด <laughs> อย่าให้เหลือครับไปบ้านลอยได้ต้องเอาให้หมด อย่าเก็บไว้ เรียบร้อยสบายตาเลยทีนี้ ไปครับของทีนี้ โอเคมาเมื่อได้ไม้ครบแล้วผมก็ทำ pickaxe เอาเป็น pick ไม้หินแล้วกัน stone เป็นหินเอามาเยอะเลยของมีเยอะเหยียบดอยสะดวกดีแฮะ ต่อไปก็ สิ่งสำคัญต่อไปคือคบเพลิงปัญหาคือเราต้องการ coral อุ้ยดูนั่นดินั่นไงมีสาวน้อยไปเลยครับไปเก็บ อยู่ใกล้ๆดีเอง เยี่ยม แบบนี้แหละ อู้เย่ ได้ละ เอาอู้ยิงเหลือเยอะเยี่ยมอุ้ยด้านบน ลงมาลงมาอยู่ไหนวะ แค่3เหรอ ไม่นะ ไม่ได้ ต้องหาเพิ่มแค่นี้มันพอ เยี่ยมเจอจุดขุดเลยงานนี้โคตรเยอะ โอเคมึงต่อตัวกันนะ เตอโคตรเยอะเยอะจัดๆเยอะเยอะมาก เยอะโคลอเยี่ยมทีนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องโคมไฟแล้ว คบเพลิงพูดผิด ไม่ต้องห่วงเรื่องคบเพลิงแล้ว โคตรเยอะเลย เยี่ยมงานนี้ โอ้โหมันแพงวะ นี่มันแหล่งสมบัติชัดๆสมบัติเลยคบเพลิงบอกหรือสว่าง สว่างยันบ้าน โอเคผมได้ถ่านหินมาแล้วโคตรเยอะเยี่ยมครับครับหมดเลย ไปลุยผมจะเจาะภูเขาแล้ว โอเคแป๊บนึงขอเก็บของก่อนได้โคตรเยอะเลยโคมไฟ ขอก่อนจะไป ก่อนจะขุดเหมืองผมขอเก็บอ้อยก่อนนะ สำคัญที่สุดผมจะคาบกระดาษไปขาย หนึ่งนะ ปักตรงไหนเกินปัก เก็บอ้อยเก็บอ้อยเร็ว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 ตอนกลางคืนนี้อันตรายวะ ได้ยินเสียงอะไรไหมเหมือนมีคนร้อง เอ้ยไอ้นั่นมันอะไรวะ ตัวอะไรเนี่ย ซอมบี้เหรอ ทำไมตามเรืองแสงวะเนี่ย ซอมบี้ผีน้ำเหรอพายน้ำเหรอ ผีพายมั้ง ช่างมันแล้วกันไปละ อย่างครบโคมไฟ pickaxe อาหารโอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอะไรเนี่ยเพิ่งขุดเอง โอ้โหของดีเพียบเลย ถ่านหินเยี่ยมจัดหนัก โอเคเสร็จสิ้นหมดแล้ว เอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ยแจ็คพอต เยี่ยม ฮ่าฮ่า วู้เย่เราจะขุดตรงๆเลย เจอของดี เสียงอะไรนะ เสียงใครวะ เรื่องมันอยู่ถ้ำหรือเปล่าวะ มันมีถ้ำแถวนี้หรือเปล่าวะเสียงเหมือนซอมบี้ มันต้องอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะถ้ำใกล้มาก มันต้องอยู่แถวนี้หรือเปล่าซอมบี้ เสียงซอมบี้ผมได้ยินเสียงซอมบี้อะ มันต้องอยู่แถวนี้ ทำไมถึงไม่เจอถ้ำเนี่ย เสียงซอมบี้ มันใช่หรือเปล่าวะ แล้วทำไมมันเจอถ้ำนาทีเนี่ย ได้ยินเสียงแต่เอาไม่เจอถ้ำ ต้องเจอถ้ำแถวนี้ มันต้องอยู่แถวนี้ ไม่มี ขุดต่อไป ขุดตั้งนานก็ไม่เจอถ้ำว่ะแล้วเสียงซอมบี้มันมาจากไหนอ้าวเจอแล้วต้นเหตุของเสียงผู้ใดนี่ มึงมาทำไมเอาจะอะไรสู้มันเนี่ย มีแค่ขวดไม้เอาไปสับสับสับเรียบร้อยตาย โอ้โอ้ โอ้บ้าไปแล้ว มันเข้ามาได้ไงวะ มันเข้ามาได้ไง มันปีนขึ้นมาเหรอ ต้องหาอะไรมาอัดละ มันปีนขึ้นมา ปิดเลยปิดทางนี้เลยห้ามมันขึ้นมา ปิดปากถ้ำเรียก ปีนมาไม่ได้ไหมปีนมาไม่ได้ เอาละปิดเลยไม่ให้มันเข้ามา เข้ามาได้ไหมเกือบตายดีแล้วมาตัวเดียวไม่มาเยอะ มาเยอะว่ะ โอ้ชิต โอเคปากถ้ำแค่นี้น่าจะพอ ปากไฟเฮ้ย อะไรอีกล่ะทีนี้ เฮ้ยอย่านะอย่าเข้ามา ตัวอะไรวะเอ้ยเสียงน่ากลัว เฮ้ยอย่า <laughs> เข้ามาไม่ได้ <laughs> เห็นไหมตัวสูงเกินไปมึงเข้ามาไม่ได้ <laughs> แล้วกูจะฆ่ามันยังไงดีวะน่ากลัวชิบหายเลย เนี่ย ตีพ่อตีแม่ทำไมวะ เอ๊ะ ตัวสูงมันเปะเลยมันอยู่ไหนวะ เฮ้ย กลัว อย่านะ อย่านะโอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยมันเอาบล็อกมันไปทำไม โอ้ยน่ากลัวโคตรเลยเสียงโคตรน่ากลัวเลย มันตัวอะไรวะ เอออย่านะ อย่าเข้ามา เอาไงดีวะ ชีวิตยังไม่ชินต้องขุดต่อไป โว้ว ถ่านหินเยี่ยม ทองแดง แล้วก็ถ่านหินอีกรอบ อะไรมันจะเยอะขนาดนี้วะแถวนี้ โอ้ขุดมาตั้งไกลเลยวะ ฮะเสียงอะไรเสียงเหมือนมีซอมบี้ มันต้องมีถ้ำใกล้ๆแถวนี้ แต่มันรู้อยู่ไหนเนี่ย กูตรงไปดีกว่าเสียงซอมบี้อยู่ใกล้มาก มันไม่หลุดเข้ามาไหม เฮ้ยเนี่ยเจอแล้ว โอ้โหถ้ำ ถ้ำว่ะ ถ้ำใหญ่มาก เอาไปดูหน่อยดิ เราก็ไม่มีอาวุธด้วยแฮะเข้าไปสำรวจนิดๆหน่อยๆแล้วกัน ก็ค่อยออกมา โอ้ย ทองแดง ทองแดงเอามาทำไมก็ไม่รู้แหละกูไม่รู้เหมือนกันจะมาทำอะไร อู้เยอะว่ะตอนนี้เยอะจัง แต่ซอมบี้ก็เยอะเหมือนกันนะ ซอมบี้เยอะมาก เอาอะไรดีวะเราจะเอาอะไรไปสู้มันวะเรามีแค่ pickaxe ทั้งหมดเลยปากไฟเพื่อความสว่าง บอลจะไม่เกิดที่สว่าง ใหญ่มากดูดิ ดีไหมซอมบี้เอ้ยมาแล้วมันมาแล้วตรงนี้ เอาหาอะไรปิดหาอะไรปิด เยี่ยมนี่มึงเข้ามาได้เข้ามาดิ เข้ามา สับมัน สับมันเอา2 ตัว3 ตัว 4 ตัวอาจจะเลยเฮ้ยเยอะจังวะ เยอะจังวะ มาเข้ามาเลยกูไม่กลัวเว้ย มึงทำอะไรกูไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้สับเข้าไปสับเข้าไป คือเหลือ3 ตัวอีกเดียวอีกเดียว อีกเดียว เฮ้ยเฮ้ยตายจากทีวะ ตายจากทีวะ ไม่นะ pickaxe กูจะพังแล้วตายเหลือ2 ตัวเอง มา ทำอะไรไม่ได้โอ้ยโอ้ยโดนตบเรียบร้อยตายหมด เรามาสำรวจท่านดีกว่าว่าข้างในมันมีอะไรลองคิดว่า มืดชิบหาย ไม่มีเสียงซอมบี้ต้องปักที่สว่างสุดๆเลยอะไรหน่อไม้เหรอ หินอะไรเนี่ย ปักให้สว่างสุดๆเลย กดซอมบี้มันจะเกิด ปักเลยครับปักแม่งเลย ปักเข้าไป ปักเลยปักให้สว่างปักให้สว่าง เอ้ย เอ้ยไปเอ้ยโอ้โหทองแดงโคตรเยอะ ไม่รู้ว่าจะสำรวจตรงไหนดีนะ ปักเข้าไปครับที่สว่างให้สว่างสุดๆเลย โว้ โว้ เจอฐานหินอีกแล้ว แบบหนึ่ง เฮ้ยน้ำมัน อะไรขาวๆเนี่ย ใช้ยิงด้วย skeleton เฮ้ยอย่านะอย่านะ กูไม่มีอะไรไปสู้มัน โอ้ยโดนและดอกไม่น่าสอดเลย เฮ้ยอย่าเข้ามา ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหาย ชิบหาย เลือดแก้หมดแดกก่อนแดกก่อน โอ้โหโอ้แม่งเอ้ย อะไรเติมเลือดเติมเลือดให้เต็ม กิน ไปได้ยังไปแล้ว เออยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่มันมาแล้วกินก่อนกินก่อน ไม่ไหวว่ะเราต้องหนีแล้วเราต้องหนีมันมีอะไรไปสู้มัน วิ่งเลยวิ่งเลยตอนนี้วิ่ง ขออยู่สำรวจขอไม่เอาแล้วไม่สำรวจแล้ว กลับบ้านดีกว่า กลับบ้านเร็วกลับบ้านกลับบ้าน เอาละมาถึงหน้าถ้ำแล้ว เฮ้ยเสียงอะไร อย่าบอกนะว่าเป็นไอ้ นั่นอีกแล้ว มันยังไม่ไปเหรอมึงเป็นอะไรเฮ้ยอย่านะมึงอย่าขุดนะอย่าขุดนะกูไม่ให้ มันจ้องเราอยู่มันจ้องเราอยู่ อะไรวะตามตื้อชิบหายเลยอยากกับผีขอส่วนบุญ มันอยู่แถวนี้ เราไม่เห็นเท้ามัน เราไปทำอะไรให้มันวะ เอออย่านะมึงอย่า เข้ามาได้มึงเข้ามาได้ อย่านะอย่าเข้ามา เราไปทำอะไรให้มันมันถึงโกรธขนาดนี้เนี่ย เฮ้ย แล้วทีนี้กูจะออกไปยังไง คิดไม่ตกเลยขอขุดถ่านหินก่อนคิดไม่ตก ออกไปไงดีวะ มันโกรธแค้นเราอะไรขนาดนั้นเราไปทำอะไรให้มัน เฮ้ยช่างเหอะ ขุดถ่านหินต่อ เราไปทำอะไรให้มันวะเนี่ย มันทั้งซอมบี้ทั้ง ซอมบี้ทั้งไอ้ตัวดำๆนั่น เอ้ยบ้าเอ้ยของกู ถ้ามันไล่เรามาถึงนี่ผมตายแน่ของหล่นเพียบเลย อุ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย เยอะเยอะเยอะ เยอะจัง เยอะจังเนี่ยถ่านหิน โอ้โหเสียงแม่งน่ากลัวชิบเป่งเลย น่ากลัวเอาล่ะแบบนี้แล้วกันผมจะขุดขึ้นไปขุดให้ไปสุดเลย ดูหน่อยนี้มันจะตามเราไหม ขอหน่อยขอบอกเกียบหน่อยมันจะไปแบบ ขุดขึ้นไป ดูดิมันจะตามกูถึงภูเขาไหมเฮ้ <laughs> นี่แหละวิธีคนฉลาดเขาทำ ไปปีนขึ้นไปปีน ไปสุดเลยไปให้สุด ผมเห็นชั้นดินแล้วไปว่าคงหวังเราใกล้ถึงแล้วใกล้ทะลุแล้ว อีกนิดเดียวเอง โอเคมา สวรรค์เจอแล้วรอดแล้วกูทีนี้มึงจะตามกูมาอีกไหม ไหนบ้านเราอยู่นู่นเอา เฮ้ยเฮ้ยอ้าไม่โอ้ย เรียบร้อยอะไรของมึงวะเป็นบ้าอะไรของมึงวะฮะ ตามติดกูจะได้อย่างกับผี กูไปทำอะไรของมึงฮะกูไปทำอะไรให้มึง ไปเก็บของแล้ว เฮ้ยแม่งเอ้ยนู่นอยู่ข้างบนนู่นต้องปีนขึ้นไป ทีนี้ผมต้องปีนขึ้นไป อะไรวะซอมบี้บ้านนี้ไม่ต้อนรับไปพด ขึ้นไปก่อนซอมบี้แถวนี้ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้อยู่หน้าประตูเลย เราต้องปีนขึ้นไปข้างบนนู่นผมจำได้นะผมเห็นโชคดีที่เห็น เสียงซอมบี้ว่ะ ไม่ไปซ้ายซอมบี้ ตายจากที เอาละถึงเวลาออกเดินทางแล้วเอาละเดินทางเก็บของกันเอานะของไฟ มาเพียบเลย เอาเฮ้ยมันยังอยู่มันยังอยู่มันอยู่รีบวิ่งเร็ววิ่ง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  รีบขุดมันไม่ไล่ตามเราอ่ะ แปลว่าเราไม่ทำอะไรให้มัน เจ้ากรรมนายเวรว่ะ เอ้ยกูเกลียดมึง เสียงอะไรวะ เสียงเหมือนอะไรสักอย่าง ไม่เจอว่ะ ถ้ามันกันนะ มาใกล้ถึงแล้ว ไอ้อิน โดดเป็นแพะเลยกู <laughs> ของยังอยู่ครบ เยี่ยมคุ้มค่าเยี่ยเก็บหมดเก็บหมด โอ้โหตายกระจุยเลย หมดยังหมดละ เรียบร้อย ได้ของครบเลยเยี่ยมเอาละถึงเวลากลับบ้านละ เอาไงดีวะโดดลงไปแล้วกันขี้เกียจ เฮ้ยแต่มัน เจ้ากรรมนายเวรนี่หว่าไอตัวดำๆน่ะ เอาล่ะกลับบ้านสักทีเอาของมาเก็บ เราได้มาเยอะมากเลยได้แร่ โดยเฉพาะถ่านหิน ของสำคัญสำหรับชีวิตเรา เรียบร้อยแล้ว หมดแล้ว โอเคงานขุดเหมืองเอาไว้ก่อนเราไปทำฟาร์มดีกว่าผมจะทำการ ทำฟาร์มอ้อยเยี่ยโตโคตรสูงเลย เยี่ยมได้อ้อยเยอะมาก จุดต่อไปฟาร์มอ้อยถือว่าสำคัญมากครับเอาไปทำน้ำตาล หรือไม่ก็ค้าเป็นกระดาษ มีหมู่บ้านอยู่เขาจะขะเพราะเขาจะรับซื้อเป็นกระดาษ เขารับซื้อกระดาษมั้ง <laughs> เยี่ยมเยอะเยอะเยอะ เยอะ โอเค ต่อไปก็ขยายพื้นที่ปลูกเอาตรงนี้แล้วกัน โอเคปักทรายโอ้ยจมน้ำ ปักทราย สองที่เลยเยี่ยม อ้าวเอ้ยเกินเอ้ยจมอีกแล้ว นี่เกียดน้ำ อ๋อไหลไหลไหลปักทรายครับตรงนี้เลยผมจะใช้ตรงนี้ เอาดินไป ดินฝัง ขยายพื้นที่ ขยายพื้นที่เพาะปลูก จากนักขุดเหมืองกลายเป็นนักเกษตร แล้วโอ้โห เปลืองอะ เอาไงดีวะ เสร็จแล้วก็ปลูกอ้อยต่อนี้อึ๊บอึ๊บ ชุบ หมด ยังเหลือเทียบ จุบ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  ขยายพื้นที่ปลูกอ้อยเยี่ยมเฮ้ยมาทำอะไรปลาหมึก ตัวนี้ก็เอาครับเอาให้หมดเราต้องการอ้อยเยอะๆไว้ขาย โอเคผมได้อ้อยมาผมจะทำการค้าเป็นกระดาษเอาไว้ขายกับชาวบ้าน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวชาร์ปเสร็จ ได้โคตรเยอะเลย ต่อไปก็เดินทางไปหมู่บ้านจมน้ำเลยอยู่ใกล้นี้เองผมตั้งบ้านอยู่แถวนี้ ใกล้ๆต่อไปก็ตามหาคนที่จะซื้อกระดาษกับเราอยู่ไหนวะ อยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้ไม่ใช่นอนจำได้บ้านเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ สวัสดีครับรับซื้อกระดาษไหม แครอทเหรอไปพดคนนั้นล่ะสวัสดีครับพี่รับซื้อกระดาษไหมโอ้อะไรวะ เอ้ยนะครับรับซื้อกระดาษโอ้รับซื้อกระดาษด้วย <laughs> ได้2เอมเมอรัลได้2โคตรคุ้มเลย เฮ้ยเราต้องทำเยอะๆถ้าอยากได้เยอะๆช่างเถอะ ก็ถือว่าคุ้มกับเรานะกับการ ทำงานหนัก ทำฟาร์มอ้อย เสียดายไม่มีแรงงาน โอเควันนี้ขอ พอแค่นี้ละครับสำหรับตอนที่2นะเฮ้ยสวัสดีชาวบ้านสำหรับการผจญภัยในโลก Minecraft ที่น่ากลัวแม่ง สัตว์ประหลาดอะไรก็ไม่รู้โคตรเยอะ โอ้ยแดกเนี่ยซอมบี้เหรอ ชิบเป่งแล้วติดพิษเหรอ เลื่อนรถเปล่า ไม่ลด โอ้ย เหี้ย